เอออันวันก่อนกูไปหน้าจ้านเดี๋ยวก่อน พอดีเจ้าหอมาชวนมา เจ้าหอเออเจ้าหอชวนกูไปน้อยไปหน้าจ้าน แล้วยังเออเจ้าหอเออ อยู่ที่ไหนพี่น้อยอยู่หน้าจ้านกับ เจ้าหอเออเจ้าหอพวกรจนาไม่เจ้าชวนหอนี่อ๋อ ไอ้อันไม่ออกกันเรื่องจริงอันเออ ชวนกูแบบ จอยซึ่งไปขึ้นมังคุด และจอยหมดแดงครบร่างองค์กระจาดเองอ๋อ กูรูดกลับองค์กระจาดตรงประเยมเลย เปรตกัน แปลกนะป่าชาติไทยยังไล่จริงถ้าสมมติตาย จะวันกดมึงโรไอ้อันกูโรพี่หนุ่ยก็รู้เนี่ยโรตายจะวันกดจะวันกด ถ้าคนที่ร้องลงมาก็ตีวงกด ตึงอาชัญญกรรม ถ้าคนแก่นได้คนระดับเจีย หรือว่าคนมีเงินคนแต่ว่ายังลูกน้องมากๆตายเขาว่าจินบุญ นายหัวแกจินบุญแล้ว นายหัวแกทำบุญมาตาวัน อันคนแก่นได้ ถ้าสมมติคนเหมือนเราเหมือนมึงอะ จินเวร เหยียดแหม่มจินเวร หมดเวรแล้วไอ้นู่นนุ้ย ถ้าคนรวยๆเหยียดแหม่มจินบุญ คนเหมือนเราจินเวร จัด ทำจริงตาย ไอ้ตายบางคนไม่ใช่เหยียกปนันเราเหยียกแรงไปเลย บางคนเหยียกตาย บางคนเหยียกจีเบง จีเบงเจ้ยเจ้ยไม่พอเถงตึงกับกันเหลา ก้อยนายทวด ซีเบงซีเบง ยังตั้งเป็น คนจนกับคนรวยเวลาเป้าไม่เหมือนกัน ใช่ ตะไว้ประเพลิง อันสมมติคนจันทุ่งทุด ตะไว้ประเพลิงเออ ถ้าคนแก่นได้มันเรากับพระราชทานเพลิง คนแก่นได้เออแก่นได้ว่าเราไม่จะเหมือนเรา ถ้าคนแต่นี้มากัดประจุมเพลิง ถ้าเหมือนเราอะมก อ่ะ ไม่เคยได้ยินใครว่าไปมกรอบเปียดผม อันที่ว่าอยากจี้เอา มก เออ ยังแปลก แต่คนแก่นได้คนมาตั้น สมมติว่าเจียมาตึงเปิดตู้รถเบนซ์ลงจากรถมาตึงยืนกันหน้าเวทีโรงเวทีคอนเสิร์ตเนี้ย หน้าเวทีกลางมาตึงเงยแล่รูปนายนั่งตึงเอ๋ย เขาว่าปรือ เขาว่ายังไงพี่หนุ่ย เจียแกแปรอากาศ เจียมาตึงเอ้ยเดี๋ยวตุ้ยน้ำลาย เขาว่าแปรอากาศ แต่ถ้าสมมติเราอะสมมติเราขึ้นมาจากหน้ามาตึงตังจอบเพลง เขาเรียกอะไร มาแรง ตั้งตั้งหลังตีเจียนูไอ้เนื้อหมากว่าของกูเหล่านี่ครับ พี่ออกเหลือแล้วจมจมแล้วนี่ พอแล้วตับ มาแรง ไอ้คนจนกับคนรวยมึงเจอกูได้จริง ใช่ตายนู่นนี่ต่อขาเต่ากัน กันยังเป็นอยู่เลยขาไม่เต่ากันพุทธ ขาเต่ากันตอนตายตอนตาย ตอนตายเพื่อไม่เจอมึงไปยิงคนรวยแล้ว ยิงไอ้โป้งครับ แล้วมาถึงยิงคนจนเหล่าไอ้โป้งครับ ที่ร่างเต่ากัน จริงไงนะเอออันขาคนจนกับขาคนรวยเต่ากันตรงนั้น เอาเกินไหม ความคิดกูนะความคิดคนอื่นไม่รู้ เพราะขนาดว่า ใจคำพูดนี่ ภาษาไทยเหมือนกันนี่ยังแตกต่างกัน แปรอากาศ มาแรงของกู อืม ใจไม่เรียกให้เหมือนกันหมด เวลาเป้าก็อยากประชุมเพลิงให้หมด เวลาหม้อแบตเตอรี่เป้า ว่าเพื่อหม้อแบตเตอรี่ประราชทานเพลิงเดี๋ยวแล้ว อ้าว ไล่เหลืองไงหน่อย อืม ทีนี้พี่หนุ่ยกับพี่เต้งจะต้องเป็นหัวหน้าคนนึง เคยเป็นหัวหน้าก็ได้ใช่ มึงกับกูหน่อยต้องเคยเป็นหัวหน้าคนหนึ่ง มึงกับกูไก่แก่ว่า กูแค่ว่าช่วงปี แกว่าช่วงปีเพื่อหัวก้าวกันไม่จำจริงกู ออกจิบจ้องนี่ตึงกูไกลจะช่วงปี อ้าว ไม่ใช่มันเคี้ยวกันนะกาย อ๋อไม่รู้ ทดสอบความสามารถกันทดสอบกันตายปัญหากันเลยกูตายก่อน ตายมากูตายว่า ตายไอ้ไอ้นี่ ไอ้ไม้ตีนป้ายังตีนไปห้าตาอะไรเอ่ย มือป้าแหวนไปใส่ตา ปิด แล้วไรพี่หนุ่ย อู้ข่าวเครียดข่าวพายานัดแหมม แล้วไอ้ไม้ตีนอะไรไอ้ไม้ตีนกับอู้อะไร แล้วยังตีนเครียด แล้วไปห้าตาแล้วตาอย่านัดน้องตา อ้าว แปลกูเนี่ยแปลนี่ผม ปลาได้เอ้ยโยเตะทุ่งจนคนต้องเอ้ยแล่ พระอาทิตย์ ปิด และพระอะไรพี่หนุ่ย ปลาขึ้นเปล่ากับ อ้าว พระอาทิตย์ปะเคยได้ร้อยเทพตายตาย พระได้เอ้ยโยเตตั้มจนคนต้องกลมแล่พระประจักษ์ไรพราวปิด แต่พระร้อยพระอาทิตย์ อ๋อไม่ใช่ พระร้อยพระปลัดโบอ๋อ แปลกูมึง ตามต่อไปพี่หนุ่ย พระได้เอ้ย นอนนอกกุด พระตุดงปิดพระร้อยพระลืมลูกแจ ซอยข้าวไม่ได้เลย เห็นไหมเจียงเจียงปลือเจ้าอาวาดาวเลย ปลาได้เอ้ยอ๋อปลาเป็นเออของกูปลาเพีย ปลาได้เอ้ย ออกไปเจอกล้องนอกวัดเอง ปลาจันผู้น้อยปิดแต่ปลาร้อย ปลาไม่ตีใจก็อีกนะ ออกเจอเองวะ ปลาได้เอ้ยไม่โกนหัว ไม่อมจีวร แต่ปลาร้อย ปลาเอกปิดแต่ปลาร้อยปลาไม่บวชตีแหมมึงไม่บวชตีแล้วปลาพลือ ไม่รู้กันคุยปลาหลังออก ปลาไม่บวชตีอย่าแม่มใต้ใต้ปลาหมดบวชไม่ทันแล้ว แสดงว่าพี่เท่งแพ้กับ ยังกองเลย อะไรใกล้คนกับเรือบินอะไรไงวะ เรือบินปิด อะไรใกล้คน แล้วใกล้คนใช่ว่าเรือในเมืองแรกเรือบินยิงขึ้นยิงแหลก แล้วใกล้คนยิงขึ้นยิงเตอมันแหมหยัดก่อยใต้เหลา อุบาท พี่เท่งแพ้ แต่ก็ยังมีอีกข้อหนึ่งเพื่อให้พี่เท่งแก้ตัวถ้าแก้ตัวเป็นเบอร์ ใช่ ทำเพื่อกับเล่นต่อคำกัน พี่เท่งเอ่ยคำไหนพี่นุ้ยจะต้องต่อคำให้คล้องจองหรือให้สัมพันธ์กับพี่เท่ง แต่คำของพี่นุ้ยจะต้องมีสระอา พี่เท่งเข้าใจไหม สมมติสมมติพี่เท่งเป็นสามี ผมเป็นภรรยาอ่าใช่ สมมติว่ากูเป็น เออเป็นอะไร เป็นน้ำกูเป็นปลา เออได้อ่ะลองดูพี่เท่งอ่าขอดนตรีหน่อยพี่วัด ลาเอ้ยลาลาเอ้ยลาขึ้นทนอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายเมจะระงา ทีนี้กูจะเป็นแม่โขงเป็นเล่าโรงไม่เมจะระอาแม่โขงจากบางยี่ขันบางยี่ขันก็ไม่เมจะระอา หนูนุ้ยเป็นอะไรดี หนูนุ้ยเป็นอะไรดีบอกมากับพี่แต่ต้องมีสระอา ลาเอ้ยลาขึ้นทนแล้วอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายเมตระอา ทีนี้เท่งเป็นแม่โขงเป็นเล่าโรงไม่เมตระอา แม่โขงจากบางยี่ขันเนาะบางยี่ขันก็ไม่เมตราหนูน้อยจะเป็นอะไรบอกไปไวๆว่าต้องเป็นโซดา ลาเอ้ยลาขึ้นต้นแล้วอะไรก็ได้คำลงท้ายเมตรา ทีนี้แต่งเป็นแม่โขงเป็นเหล้าโรงไม่เมตรา หนูนุ้ยบอกไปไวๆบอกไวๆว่าต้องเป็นสระอา รานั้นคือโซดาโซดานั้นสมแม่โขงเหล้าโรงเมาเดนักหนาแม่โขงคู่กับอะไรบอกไปไวๆคู่กับโซดา มาเอ้ยลาขึ้นต้นแล้วอะไรก็ได้คำลงท้ายเมตรา ทีนี้กูจะเป็นลำเรือลำเรือก็ไม่มีสระ ลำเรือคู่กับอะไรบอกไปไวๆว่าคู่กับสายตารา ลาเอ้ยลาขึ้นต้นแล้วอะไรก็ได้คำลงท้ายเมตรา ทีนี้กูจะเป็นเท่าแก่เท่าแก่ก็ไม่มีสระ เท่าแก่นั้นมีบอกคุงเอ้าบอกคุงก็ไม่มีสระอา นู่นุ่ยน้องอีเป็นอะไรบอกมาไวๆก็บอกมาเถิดนะ นู่นุ่ยจะเป็นอะไรบอกไวๆบอกมาเถิดนะ ไม่เป็นแล้ว นุ้ยน้องแก้วขอลา เพราะไอะไรโชมา หันแลมังตะโด แลมันจังจาดแปลก เหมือนรถรุ่นแรกของอีโด หันแลมังตะโด ตาโตเต้าไก่งาน มาจะก่อนองค์ใจ มาเติดหลบตั้งนี้ เต้งมันคนงับปี ให้มันตายเป็นเต้าตาน หันไปแลมังตา ว่าใครมาหลังมึงนั้น กูบอกให้องบุญนั้น เต้งไม่เชื่อก็แล้วไป เพราะว่ามึงขี้แตด เรื่องทั้งแมทโกหก เดี๋ยวกูตบจนน็อก มาขี้แตดคนชื่อเต็ง ให้คว้าป่าไปเด็ก มาแล้วจึงเต็งเออ เกิดมาไม่เคยเจอ ไม่รู้เป็นอะไร หันมาออกบอกลูก ว่าแม่จะต้องถูกเชือด ตากับยายงเลือด แกงถวายพระสงฆ์ พระธุดงค์ทรงกรด จันก็สดแสงส่อง นุยน้ำตาไหลมอง เต็งต้องร้องไห้ออก งั้นมาบอกลูกไก่ ว่าแม่ตายไปจากแล้ว ลูกไก่ก็ต้องโศกเศร้า อย่าต้องโศกโศกี อยากจะ ควังต่อก็หันไปมองโดยตัวเองเอา เกรงเกรงเกรง เกรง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  มาควังต่อหน้าจอง เต้งไม่มองตอนนี้หยัดแหมมพรพิรมมาแล้ว เห็นใจเต้งคนดี ว่าตอนนี้มีแล้ว แม่ไก่ก็งั้นบอกลูก ว่าแม่จะต้องตกเชือด แล้วจะต้องนองเลือด ลูกไก่ร้องไห้ตั้งกลอ ร้องดังเปียบเปียบปาปาบ เพราะไรกินที่บง แม่จะต้องตายโอง ลูกไก่ร้องไห้โอว่านี่ตรงงันประเจิดลูกไก่ไปเกิดเป็นค้างคาวเกรงเกรงเกรง แลตาโดไก่มาเกรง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  พี่ขาว ทำไมเราจะดาวพระศุกร์ออกคนเรื่องกัน ตองกวาวจะต้องไปก่อนนะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกขอให้เธอไปเธอตองกวาวจ้ะ แต่น้องเป็นห่วงกลัวพ่อจอมจะงักคอพี่ขาว ไหนอะนัวงันไปเลยตะโด ไม่รู้ว่า <laughs> ยัดแม่มกองเขาเลยวะ ใช่แต่กูมาไม่เขา หันมาดิ ฮะ หันมา <laughs> อะไรโอ้โหตดดิ มึงชื่ออะไรถุงเงอเตงครับ ชื่อเท่งครับลุกขึ้นโอ้โอ้ โอ้ ดาวลูกไก่ตั้งเจ็ดอย่าที่แหมม ก็บอกกูจะกำหรืออย่าแหมมบอกเป็นดาวลูกไก่อยู่ แม่จะต้องตกเจือดแหลกไอ้เปรตตัก รองพี่อยู่เลย มึงเป็นใครผมเจอเตงครับ แล้วคนที่วิ่งไปเมื่อกี้ใครกว่าใจเทพโนรัตน์ ไอ้คนที่หน้าเหมือนวัวนั้นมันชื่ออะไร เจ้าคุณเอ้ยไอ้เตงจำเจอกูได้ ก็ไอ้เตงจงกวนจงลุดจงลุยดาวออกเจอนู่นนุยเลยต้องลืมต้องลืม ชื่ออะไรไอ้นู่นนุยครับ จับมันตอกเล่มเดี๋ยวนายเปรต ไปพี่นุ้ยสงสารพี่เท่ง โอ้ นี่มันเหม็นอะไรพี่เท่งกี่ผมนะครับ ทำไมตกใจแลดก โอ้ นางเป็นใคร เราคือนางยักษ์อ่ะ นางยักษ์ไอ้นุ้ยมาท่า ดาวลูกไก่ มาดิ ไอ้ใจอันนี้ไปแต่ตีนไม่กระยางอยู่ดิ มา ก้อยอะเด็ก ก้อย นางเป็นใครนะ เราคือนางยักษ์ แรงปิดแล้ว ใช่ แบทดูยักษ์ นางก็ว่าโจรไม่ใช่ก็ว่ายักษ์ เราชื่อว่านางยักษ์ซาตัง อ๋อนางยักษ์ซาตัง มาใจต้องการคว้าชายเป็นผัว เพราะเรารักคว้าชายอ่ะ เอาคำว่ารักของเธอคืนไป อย่ามายุ่งกับชีวิตของปีด เฮียดแหม่มปีด ไม่ต้องมายุ่งกับเราหรอก ว่าไง คว้าชายจะเป็นผัวข้าหรือเปล่า ว่าไงอะพี่เท่ง โลกว่าใจออกมาอ่ะ โอ้ทำปี้ จูบตรงไหนมันเนี่ย คนเราวงใจได้เมียต้องแก้มก้าวก้าวแววแววพอได้จอดมู อันนี้จูบก็ดูแลเกล้านะลูก รู้ยิ่งเหงือใจ ตุ๊ ดูแลถึงปึ้งตำรังอยู่ออก รังเดียวเติบแต่แหม่ม รวยไรเนี่ย ว่าไง ว่าเพื่อวงใจ ผมจะไปแต่งงานกับเขาได้ยังไงไม่แต่งงานกับข้าเตรียมตัวตายเลยไม่ต้องเตรียมตัวนี่ตายจุดไหนก็ได้เนี่ย ใจเคยว่าเลยตายแค่เปลือยอยู่ก็ได้ จำปลื้อลงนั่งทื่อพิมพ์บ่อยลงนั่งทื่อพิมพ์ก็ปิดได้เองนั่นกันเผาจัดใช่ไหมน้องเต็งไอ้น้องเต็งเหล่าเรื่อง เรื่องไทย ตายที่ได้ถึงมึงคลานกู ใจเปื่อนตายเรียกว่าใบ ใบในตายโลเปลืออ๋อกูเห็นโบตายใบ โลเปลือว่าใบงั้นตายลำบากมันลบมามั่งเร็วแล้วอ้าว กูติ้งแล้วแต่กูหันกูตายมึงอย่าออกไอ้ไอ้ไอ้ปนไปหลายเลย แต่ผมกันนกว่าตายกูไม่เชื่อเลย จริงกว่าบ้ากูตายจริง ตายโอ้ถึงถึงในยมบาบ้านป้าไป ป้าปลูกแค่รถเครื่อง รถเครื่องยมบาบ้านนี่กี่ตายแล้วไป กูจะรุ่นตกอยู่ อะไรพี่หนุ่ยต้นคุยร้านดับประเนียนผมออกเต็ง กูรู้แล้วต้องแลกแบบนั้น กว่าใจไม่งงใช่ ผมจะแต่งงานกับเขาไม่ได้หรอก เออแต่ว่ากับมนุษย์เขากว่าใจไม่งงอยู่แล้ว ทีนี้มาแต่งกับยักษ์เราไม่ใช่เรื่อง ปันเน่ไปเจ้ากาตากันนั้น ทำไมพี่เท่งคราวกระหม่อมจะหาคนเผื่อที่จะให้แต่งงานกับนางยักษ์สักคน ใครพี่เท่งคนแถวนี้ ไม่ต้องหันมาแลนะกูรู้นะ ตาอันตาอุบาทกูไม่รู้ว่าเด้อ ไอ้หนุ่ยไม่เอา พี่หนุ่ยไม่เอาผมเอาเอง พี่เท่งเอาครับ ก็ลองดูดิพี่เท่งครับ เออนางยักษ์ทำไมถ้าสมมติว่านางยักษ์มีพวกนี้นางจะช่วยทำมาหากินไหม เขาจะช่วยดิ นี่ลองยกมือกันแล้วดินี่ไง รวยไอ้หนูกูถ้าได้เมียนี่กว่าบ้าน ใช่เท่ากับได้แม่คู่ท้องกันนะเลือด แล้วมึงแล่มือมันพุงกี้แม่คู่อยู่นั่น นี่เออไอ้จัดจริง ในตะลองขุดดินแหละที่แล้วจะไปยากอะไรนี่ไงฮะ นี่ไงโอ้ ชิงไอ้หนูมึงแล่ขุดแควกช่องที่ตึงน้ำเลย ได้พ้นไอ้หนู จำเพื่อโอ้ มึงต้องคิดเลยกูถ้าได้กับเมียนี้กูไปตำรวจไม่กู ทีนี้กูไปแถวกาญจนาดิษในทุรัสได้แล้วใจขุดบอกกุ้งแล้ว ได้พ้นกว่าปะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเคยก็ตุนยางว่าปะนี้ ให้เมียกูหนังตดจะผมแววตั้งชวน หรือมาก็แกงกลางตีนควาดนก นั่น ได้พ้นเหอ รวยกว่าป้าเลยชวนเบียร์นางยักษ์นี้ใจไม่เป็น ทีนี้กูรวยแล้วถึงมันในเล่นี่นางยักษ์เดินได้ไหมเดินสบาย น้ำเตรียมน้อยขอแค่ใจเอวกู กูตำนางไอ้เมียช้อนนะหนุ่ย ทำเพื่อเรือวนเปื่อนก็ลาบกว่าป้าแต่กันว่าตีในพระมากถ้าเมียกูว่าเรือวนไม่ทู้เข้าแก่ แต่อันในกูรวยทำเพื่อเมียกูช้อนเลยถ้าไปเท่งแต่งงานกับยักษ์ผมง่ายง่าล้านบาทอ่าช่วยห้าล้านนั้นก็รวยตายเลยด้วยความป้าแต่จึงชวนในเต็มเบียที่นางยักษ์ทำงานกันแล้วกูเป็นเจียพระพล ทีนี้กู เบียที่ได้เป็นล้านกูจะแลกเป็นเหรียญในหมด ใช่กูแบกไปเทในร้านอาหาร เทตั้งกองเลยกว่าป้าแลกเป็นลูกตางเออเป็นลูกบาทมั่งลูกทิพมั่งเรียนหามั่งก็ทีนี้กูขึ้นไปปื้อปีกบนกองเบียร์เลย กูทำ เลยทีนี้เมียมากูเหยียบแล้วเหยียบแม่เอ็ดได้เป้าแล้ว ทำไปในตุงเออกูบายใจเดี๋ยวลูกว่าบ้า